กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับเกม Roblox ใน map Toilet Tower Defense วันนี้ผมจะมาใช้ทีมที่โหดในสมัยก่อน แต่ว่าในตอนนี้ก็กากแล้ว แต่ผมก็จะเอามาปรับแต่งใหม่ให้มันโหดขึ้น นั่นก็คือทีมนี้ตัวแบกอัปเกรด Titan Speakerman สมัยก่อนถ้าทุกคนมีตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่โหดมากๆในระดับหนึ่ง มันสามารถเป็นตัวที่เล่น nightmare ได้ เพราะว่าตัวมันราคามันเป็น mythic ที่ราคาถูก แล้วก็มี damage ที่ไม่ได้แย่ แล้วก็ใช้คู่กับอะไรนะ Mech Camera ตัวนี้ Mech Camera ถ้าใครจำไม่ได้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้อ่ะในตอนนี้ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ เป็นตัวดีด้วยซ้ำเป็น legend ที่โอเคมากๆ ในความคิดผมเป็นตัว legend ที่ดีที่สุดในตู้เงิน เพราะว่ามัน slow ได้ DPS ก็ถือว่าไม่ได้แย่ แค่มันอาจจะในช่วงต้นเกมมันอาจจะตีช้าไปนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ เอาแล้วผมเอามาทำไมเนี่ยโอเค แล้วผมก็จะมาปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วเออเออผมลืมพูดอันนี้ ก็คือสมัยก่อนนะ ก็จะยังไม่มีเจ้าตัวนี้ฮะ Camera Repair Drone แต่ในสมัยนู้นก็จะมีตัวไหน อยู่ไหน เออ นี่ Medic Cameraman เป็นตัวที่ล้างสถานะในสมัยก่อน ในตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้ว มันไม่ค่อยนิยมแล้ว ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไปใช้ อันนี้ มันอยู่ไหน นี่นี่นี่ Speaker Repair Drone อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้เป็นตัวล้างสถานะล่าสุด ก็ไม่ได้ แต่ผมว่าสำหรับCamera Repair Drone อะมันดีกว่า Speaker Repair Drone เพราะว่า Speaker Repair Drone มันต้องเดินไปก่อนอะมันไม่ได้รักษาได้เลย อันนี้แบบมันไม่ต้องรักษา มันก็คือแบบถ้าโดนโจมตี เจ้านี่ก็จะล้างให้เลยแบบไม่หลับอะแล้วเปอร์เซ็นต์มันหมดก็หลับเรียบร้อย แล้วก็ตัวเงิน ตัวเงิน ก็จะเปลี่ยนเป็นScientist Camera Scientist Camera นี่ เปลี่ยนเป็นซานต้านี่ ก็จะเปลี่ยนกัน เพราะว่าในตอนนี้ nightmare มันก็พัฒนาไปเยอะแล้วจนแบบเซตเก่าก็อาจจะมีโอกาสชนะได้ แต่ว่าก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ผมก็เลยจะมาใช้ทีมนี้ เออ และแล้วผมก็ลืมบอกว่า เปลี่ยนไป Green Laser เนาะ จากที่ผมบอกไปว่าเป็น Mech อะ Mech ผมก็เปลี่ยนเป็น Green Laser เพราะว่า Mech มันน่าจะไม่ไหว ก็เป็น Green Laser เป็นตัว slow ให้แทน สำหรับ Green Laser ผมปกติที่ผมใช้นะผมจะวางสองตัว แล้วก็ที่เหลือเป็นตัว damage ตัวแรกผมจะปรับเป็น first ตัวที่สองจะปรับเป็น strong เพื่อให้มันยิงตัวที่เลือดเยอะๆ แล้วก็กันตัวแรกไว้ด้วย อ่ะ โอ้ยใช้ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่า ผมก็จะไปเล่นใน map Toilet City เหมือนเดิม เดี๋ยวตัดเข้าไปใน map เลยนะฮะ เจอกันครับผม อ่ะโอเคฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อย ผมก็เลือก nightmare แล้ว มันก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิม เพราะว่ามัน bug หรือเปล่าไม่รู้ผมไปปรับอะไรก็ไม่รู้ มา เราก็จะเริ่มวางซานต้าไปก่อน แต่ wave ต่อไปผมจะวางเป็น Green เลยเพราะว่าเราจะเอาชัวร์ไว้ก่อน เดี๋ยวแบบขี้เกียจมาแก้ไง ก็ต้องเอาชัวร์ไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าถึงจะเปลี่ยนตัวแล้วก็เหอะ ต่อไปผมว่ามันต้องมีตัว slow แบบดีๆ มาใหม่กว่านี้ เชฟแบบในตอนนี้เป็นตัวละครที่ใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็ late game เลย แล้วก็ตัวที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นแอสโตนะฮะแอสโตใช่แล้วคาเมล่าโอเค เอ้า ตอนแรกผมว่าจะวาง Green แล้วมาวาง wave นี้ได้ไง <laughs> งงตัวเองนะเกินไม่เป็นไร ก็เพลินอะคุยเพลินไปหน่อย โอเคฮะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันมีอะไร เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเลย เจอกันฮะ อ่ะ ตอนนี้บอส Toilet ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะ ตอนนี้ผมก็อัพ Green Laser สองตัวแล้ว แล้วก็ตัวนี้ผมก็ปรับเป็น strong แล้วเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปเราก็จะอัพซานต้าไปต่อ และตอนนี้ก็ยังชิวๆอยู่ Green Laser แบบมันเป็นตัวละครที่แบบต้นเกมดี late game ก็ได้ แต่ late game ต้องมีคนช่วยด้วยไม่งั้นก็ไม่ชนะ มันวางได้แค่สี่ตัวไง ก็ถ้าวางได้เท่าไหร่นะ 15 ตัวตันอะผมว่าน่าจะเป็นตัวละครที่แบบโหดมากๆ แบบปรับลัด สมมตินะ แบบปรับการโจมตีอันแรก สักห้าตัวเป็น first เอ้ยไม่เอา เอาสักเจ็ดตัวเป็น first สมมุตินะเจ็ดตัวเป็น first แล้วก็ห้าตัวเป็น เอ้ยห้าตัวเป็น strong ที่เหลือก็เป็น large กับอ่อนแอผมไม่รู้ว่าคืออะไร weaken หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะใช่ โอเคอุ้ยปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้ผมว่าเราก็พอต่อสู้ได้ แล้วผมก็จะวางอัปเกรด Titan Speaker แล้วนะ บัดนี้หรือเปล่า ก่อนอื่นผมวาง repair drone ก่อน เอาตรงนี้ เอามุมๆจะได้ฮิวได้ทั่วถึงบวกกับไม่ขวางทางไททันเรา มา Titan Speakerman ออกออกโล่งเป๊ะอือ มันต้องเป็น AOE มันถึงจะมีประโยชน์ เพราะในตอนนี้ Green ก็ยังดีกว่า เพราะมัน slow ได้ถึง damage DPS ต่อวิเท่ากับ 1,600 อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมไม่เก่งคำนวณอะไรขนาดนั้น โอเคฮะ ตอนนี้อัปเกรดได้ Speakerman แล้วก็อัพแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะสามารถต่อสู้ได้กับพวกตัวเลือดเยอะๆหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นตัว mythic ที่ damage น้อยมากๆอะน้อยที่สุดแล้วหรือเปล่าสำหรับตัวไททัน ไททันของ mythic มีกี่ตัว มีสามเหรอ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีสามหรือเปล่า น่าจะสามอ่ะ มีอัปเกรดด้าน Camera Titan Cinema แล้วก็อัปเกรดด้าน Speaker น่าจะมีแค่นี้นะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ mythic ตัวอื่นก็เป็นตัวระดับ normal แล้วก็ large นะผมอัพอันนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่อัพมีโอกาสหลับ แต่ตัวนี้ไม่ถึงว่ะ ต้องอัพให้ถึงขั้นสุดท้ายก่อน อัพมา โอ้ ตอนนี้ Airplane มาแล้ว ผมว่าหยุด auto skip ก่อน ไม่งั้น Airplane หลุดเข้าบ้านแน่ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย damage ไม่พอ damage ไม่พอ แน่ๆ Airplane Green เราควรอัพอะไรก่อนดี Green หรือว่าอัปเกรดไอ้นั่น Speakerman โอ้โหว่าอัพ Green อาจจะดีกว่า อัพ Green อาจจะดีกว่าปึ๊บ อ่ะ skip เพื่ออัพ Green แล้วก็อัพซานต้าด้วย โอเค มาแล้วเรียบร้อย สวยสวยจังหวะนี้ Speaker ยิงเออโอเค ชิวอยู่ ชิวอยู่ได้อยู่พอแบบ พอสู้ได้ แต่ว่าก็อาจจะยากนิดนึง เพราะมันเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างเบา ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะนะ โอเค ในตอนนี้ เราก็น่าจะพอแบบต่อสู้ได้ แต่ว่า ผมก็กลัวบ้านแตกเหมือนกัน เพราะว่าเซตเนี้ยน่าจะใช้เวลาเล่นค่อนข้างนาน แต่ว่าเราก็ต้องทำให้สำเร็จ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนซานต้าตันทุกตัวเลยดีกว่า จะได้แบบไม่เสียเวลา เจอกันฮะอ่ะตอนนี้ผมก็เอามาให้คนดูก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ถึงซานต้ายังไม่ตัน แต่ว่าพี่อัปเกรดนะ Speakerman เราตันเป็นที่เรียบร้อย ผมว่าเราเริ่มแบบตั้งตัวได้ ตอนนี้เริ่มตั้งตัวได้ แต่ว่าก็ควรจะมีมากกว่านี้ เพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะแพ้ได้เหมือนเดิม เพราะว่าการเล่นเกมเราอย่าประมาทไม่งั้นเราจะแพ้แล้วก็ต้องเล่นใหม่ <laughs> ยิง ปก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 ตาย เป็นไง ได้อยู่อัปเกรด Titan Speakerman เราอย่างตึงอะตัวแบก ผม skip เลยแล้วกัน ห้ามประมาทแต่ว่ารีบไงเออห้ามประมาท ห้ามประมาทแต่ว่ารีบ ก็ต้องทำใจ เพราะว่าเรารีบ UFO เราจะรอดไหม Astro Toilet โอเค ไหวอยู่ Green โอเค สวยสวย เออมามามาแล้วก็ปึ๊บ และตรงนี้เจ้าตรงนี้แหละก้อนเนี่ยน่าจะยาก แต่เลือดมัน โอเคเลือดไม่เยอะมาก แค่มันวิ่งเร็วแล้วก็ stun แบบนานมากๆเฉยๆ เออ ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน stun นานที่สุดในเกมหรือเปล่านะ รู้สึกว่ามัน stun นานมากเลยนะ เออ แบบนานกว่าไอ้ระเบิดอะระเบิดยังแบบหาย stun เร็วกว่า อันนี้มันนานแบบนานมาก คือแบบ อือหือ ใครแบบถ้าเป็นตัว damage หลักอะโดน stun บอกเลยว่าแย่มาก บอกเลยว่าแย่แย่แบบแย่ โอเคฮะ ตอนนี้ stun เราก็ตายหมดแล้ว เราก็จะต้องทำอะไรต่อ อัพโดรนต่อแล้วกัน โอเคฮะ
บ่พักแอร์นะหมอ
โอเค ตอนนี้ เราก็ยังพอต่อสู้ได้อยู่ แต่ว่า เราเริ่มจะตีไม่เข้าเร็ว ผมว่า AOE ตัวนี้มันเบาไปหน่อย จริงนะ คิดว่าผมไหมแบบ AOE มันเบามาก มันเอาไว้เคลียร์ลูกน้องมากกว่า มันสู้บอสไม่ได้ AOE อะ AOE มัน damage 1,000เอง เบาแบบ เบาอะเบาเกินไป เบาไป โอเค ในตอนนี้ ผมคิดว่าก็ยังไหวอยู่ แต่ว่ามัน โอเค รอดแน่นอน ผมเสี่ยง ยอมเสี่ยง อัพให้ตัน ทุกอย่างตัน โอเค มา ตอนนี้เหลือตัว damage หลักของเราแล้วโอ้โหโอ้โหแรงมาก เออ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 มา Mutant Toilet โอเค ผมว่ากรีนเราจะแบกได้ไหม กลัวกรีนแบก กลัวกรีนแบบหลับแค่นั้นแหละ แต่ถ้าจะหลับนายก็ต้องผ่าน Camera Repair Drone ไปก่อน ว่าเราก็วางไม่ค่อย safe เท่าไหร่ โดนหลายตัวอย่างแน่นอน วางไม่ safe เลย กรีนเราวางแบบ วางให้เหมือนให้โดน stun อะ แต่ก็ดีกว่าตัว damage เราโดน stun หรือเปล่า แต่กรีนมันมีประโยชน์มากเลยนะ damage มันดีกว่า แต่ว่า ไม่ damage มันดีกว่า ไม่ damage มันแย่กว่า แต่ว่ามัน slow ได้ เออ นี่นี่นี่ Green Laser แบบยิง ยิง ยิงแบบ ยิงแบบ ยังไง ยิงแบบไปเรื่อยๆอะ ตัวไหนเลือดเยอะก็ยิงตัวนั้น โอเค ตอนนี้ Titan Speakerman เราต้องวางเพิ่ม ไม่งั้นอาจจะจบช้า ขี้เกียจรีบจบไง เราต้องทำเวลาดีๆหน่อย เป็นตัวละครที่ถือว่าดีมากๆสำหรับเจ้าอัปเกรดและ Speakerman ดูดิ เห็นไหม เห็นไหม มันเป็นตัวตี เพราะถ้ามันเป็น AOE ถ้า damage AOE มันแรงกว่านี้นะ โอเคเลย แต่ว่า damage AOE มันเบาไปหน่อย แต่ก็ถ้ามีหลายๆตัวก็ไม่แย่ เพราะว่า อุ๊ย ไม่เอา ไม่ว่า กรีนเอาแค่นี้พอ เออ โอเค เรียบร้อย มา อัพ ปึ๊บ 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 เรียบร้อย ใกล้ตันแล้ว ใกล้ตันแล้ว โอเคฮะ ในตอนนี้ก็พอแค่นี้ละกันสำหรับตอนนี้ เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันยังเดือด ตอนที่มันเดือดกว่านี้ละกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังชิลอยู่ เจอกันฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็วางอัปเกรด Titan Speakerman ก็ครบและ ตันและเหลือแค่วางขายตัวเงินแล้วก็วางเพิ่ม เฮ้ย เฮ้ย Camera Repair Drone เรา โอ้ แย่ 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 แย่มาก แย่มาก ตอนนี้แย่มาก สถานการณ์เริ่มไม่สู้ดี แต่ตอนนี้เรายังพอได้อยู่ อู้ แต่เลือดมันตัวเลือดเยอะๆยังเหลือเพียบ ไม่เป็นไร ยิงไป damage พอได้อยู่ นี่เป็นไง ก็เป็น wave ที่โหด เป็น wave ที่โหด แล้วก็มีอีก wave หนึ่งอะ wave 22 23 ประมาณนั้น เออ อีก wave ไอ wave นั้นก็โหด แต่ wave เนี้ยเป็น wave ที่โหดมากๆ ดูดิ แต่มันก็น่าจะมีของจาก wave อื่นๆมาเพิ่มด้วย โอเค ไว้ฮะ skip ต่อ ลุยเลย ลุยเลย ชิวๆเลยผมว่าชิวๆผ่านชิวๆเลยนะ หรือเปล่า ครูอยากรู้ว่า อัปเกรด Titan Speakerman ตัวหนึ่งมันราคาเท่าไหร่ มันอัพขั้นหนึ่งเท่าไหร่ อัพขั้นแรก 2,000หรอ ถ้าจำไม่ผิดอัพขั้นแรกอะ 2,000 หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมขายตัวหนึ่งแล้วกันนะสำหรับตัวทำเงินปุ๊บ ผมอยากรู้ราคา เล่น อ่ะ อัพขั้นหนึ่ง ไม่ใช่ 2,000 อ่ะ อันนี้วาง 1,000 อัพ 1,000 2,000 บวก 2,000 เป็น 4,000 4,000 บวก 4,000 ได้ 8,000 8,000 บวก 6,000 ได้ 14,000 โอเค ราคา 14,000 ถ้าคำนวณไม่ผิดก็ 14,000 แต่ว่า หรือเปล่า ไม่ใช่สิ 16,000 เอ๊ะ 14,000 อะถูกแล้ว โอ้ ดู 14,000 อะถูกแล้วฮะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมโง่คณิตศาสตร์ลงแฮะ <laughs> โอ้ โอเค 14,000 14,000 บวก 14,000 ได้ 28,000 28,000 ก็ขายมาปุ๊บ เรียบร้อยนะ เอา ผมวางกินทำไม ไม่เอา เอาตัว damage นะ <laughs> นี่แหละกองทัพ Titan Speakerman โอ้โห อีกตัวหนึ่งเอาไว้ไหนดีวะเนี่ย อันนี้เอาจะไว้นี้ก็แล้วกันฮะ อึ๊บ โอเค มา ปึ๊บ อึ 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 โอเค รอดแหละ มา ต่อไปเราก็แค่รอเวลา ว่าเราจะผ่านหรือไม่ มา เดี๋ยวผมตัดไปตอน wave สัก 45 46 ประมาณนั้นละกันนะฮะ เจอกันครับ โอ้ ทุกคนตอนนี้มันเริ่มหลุดแล้ว คือแย่มาก ตอนนี้สถานการณ์แย่ ทุกอย่างแย่ไปหมด แต่ว่า มันก็ยังพอได้อยู่ มันแย่แต่ว่ามันยังสู้ได้ มันเลยปะสำหรับ wave นี้หมดแล้วหมดแล้ว เหลือชุดเนี้ยมัน โอ้โห ตีแทบไม่เข้า ดูดิ โอ้โห หือ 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 เลือดเยอะอีกสองตัว ไหวไหม มันไม่เป็นไร มันวิ่งช้าอยู่ อุ้ย โอ้โห มันจะหลุดวงไหมเนี่ย โอเค ยังพอแบบถึงอยู่ โอเค skip ไปเลย ไหวอยู่ ไหวอยู่ มา ตอนแรกว่าจะตัดมาให้ดูถึง wave 50 เลย แต่ว่าตอนนี้ผมก็กลัวไม่ไหวนะฮะ ก็เลยแบบ เออ เอามาให้ดูก่อน เออ แบบเดี๋ยวแพ้แบบทุกคนแบบไม่รู้ไง เอามาให้ดูก่อน เออเอาโอ้เน็ตเน็ตเน็ตโอเคกับเน็ตกลับมาแล้ว มา เหลืออันนี้ อู้อันนี้น่าเป็นบอสของ wave นี้หรือเปล่า หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วเหอะนะขอร้อง ถ้าหมดแล้วก็โอเคไป โอเค หมด ผมก็เล่น nightmare มาหลายครั้งนะแต่ก็ลืมหมด <laughs> ยิงไป อือ อู้ก็จบภายในน่าจะภายในประมาณ 30 นาที ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่อะไรเท่าไหร่ เพราะว่าสำหรับมันเป็นทีมเก่าอะที่มันแค่เพิ่มอะไรมานิดนึง ไม่นิดเท่าไหร่ แต่ถ้าใช้แบบทีมเก่าแบบ100%ผมว่ายากที่จะชนะ damage มันไม่พอหรอก แล้วก็ตัวเงินเก่าก็อัพค่อนข้างแพงทีมนี้ก็เลยจะเป็นทีมที่ ดี เป็นจริงๆอะทีมนี้ไม่ถ้าจะฟาร์มจริงๆไม่มีใครเขาใช้กันหรอกว่ามันจบช้าแถมตัวละครมันก็รวมๆกันมันก็ค่อนข้างแพง ปกติถ้าคนที่แบบเล่นเป็นแล้วก็ เน้นฟาร์มจริง แล้วก็แบบสร้าง ID ใหม่อะไรเงี้ยก็ใช้มิววิ่งอะไรประมาณนั้น ปกติเขาก็ใช้มิววิ่งในการฟาร์มกันเพราะว่าตอนนี้มัน ผู้พัฒนาเขายังไม่ nerf ถ้า nerf เมื่อไหร่บอกเลยว่า ฟาร์มอาจจะยากขึ้น ตอนนี้แนะนำให้ใช้มิววิ่ง ในการรีบๆฟาร์มเลย ก่อนที่ผู้พัฒนาจะทำให้มันกากลงหรือว่า nightmare โหดขึ้น บอกเลยว่า อัปเดตหน้า ผมก็ไปดู spoil มาแล้วแหละ ก็ค่อนข้างดีสำหรับผมจบภายใน 28 นาที 3 วิ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถือว่าทีมนี้ โอเค ถือว่าดี ทีมนี้ ผ่านครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม